ครับ
โค้ชครับวันนี้เป็นยังไงเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นขอชื่นชมเมืองกาญจน์แล้วก็แฟนบอลเมืองกาญจน์นะครับน่ารักมากแล้วก็เป็นเกมที่สนุกที่สุดแมตช์หนึ่งในซีซั่นนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คืออยากชื่นชมนักเตะแล้วก็แฟนบอลที่ตามมาเชียร์นะครับเราชนะได้เพราะมีแฟนบอลแล้วก็มีนักเตะทุ่มเททุกอย่างนะครับถึงแม้วันนี้จะเราจะมีช่วงสถานการณ์ที่โดนนำก่อนนะครับแต่ว่าเราก็มี character ที่ดีแล้วก็ อันนี้คือสิ่งที่เราซ้อมมาแล้วก็บอกมาตลอดว่าความเชื่อมั่นแล้วก็แล้วก็การทำงานหนักนะครับสุดท้ายมันตอบแทนนักเตะได้เห็นนะครับก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆ
แบบแมตช์หน้าที่เราจะรับสมุทรปราการใช่ไหมครับ
ครับ
มีความพร้อมอย่างไรบ้าง
ก็ตอนนี้เรามีเวลาพักค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าเดี๋ยวประมาณ พรุ่งนี้กลับไปก็ต้องพักก่อนแล้วก็มีเวลาซ้อมมา สองสาม วันนะเพราะว่าเราเตะวันศุกร์เป็นคู่แรกนะแล้วสิ่งสำคัญคือทำให้นักเตะพร้อมที่สุดนะถ้าเกิดเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปดูว่าอะไรที่เราต้องทำงานเพิ่มเติม
อยากให้โค้ชขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ในวันนี้ฮะ
ครับเออวันนี้วันอาทิตย์ด้วยพรุ่งนี้ทำงานด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เป็นแต่เชื่อว่าทุกคนคุ้มค่าที่เดินทางมาเชียร์นะขอบคุณที่ตามมาเชียร์นะครับแล้วก็วันนี้สามแต้มที่ให้ไปหวังว่าจะตอบแทนได้ไม่มากก็น้อยครับ